บันทึกการต่อต้านรัฐประหารในพม่าวันที่ 12 ตุลาคม 2565 ภูมิภาคชาติพันธุ์ กองทัพคะฉิ่นได้เข้าโจมตีกองกำลังของรัฐบาลเผด็จการอย่างต่อเนื่องในตำบลบ้านมวก ภาคเหนือของแคว้นสกายตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคมในวันนั้นชาวคะฉิ่นโจมตีค่ายทหารของรัฐบาลเผด็จการและคิดว่าพวกเขาทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก2 วันต่อมามีการสู้รบกันอย่างดุเดือดที่หมู่บ้าน Kyauk Ine ตามมาด้วยการโจมตีทางอากาศของรัฐบาลทหารและเผา2หมู่บ้านซึ่งมักเกิดขึ้นเมื่อรัฐบาลทหารแพ้การต่อสู้ภาคพื้นดิน สัญญาณอีกประการหนึ่งที่บ่งบอกว่าการสู้รบสิ้นสุดลงอย่างเลวร้ายสำหรับรัฐบาลทหารคือการยึดอาวุธโดยกองกำลังคะฉิ่น ภาพถ่ายแสดงระเบิดและกระสุนปืน ในรัฐคะฉิ่นกองกำลังของรัฐบาลทหารประมาณ 300 นายตัดสินใจที่จะปล้นสะดมหมู่บ้าน Nantlin และ Naunglat ในเมือง Shwegu เมื่อวานนี้และถูกพบโดย PDF ในพื้นที่ซึ่งยิงใส่ทหารจากนั้นจึงถอยทัพออกไปเนื่องจากขาดกำลัง อย่างไรก็ตาม PDF กลับมาในภายหลังและชาวบ้านรายงานการยิงปืนอย่างต่อเนื่อง การยิงปืนครกของรัฐบาลทหารตามอำเภอใจทำให้เด็กอย่างน้อย1คนได้รับบาดเจ็บ และกองทหารลักพาตัวตัวประกันบางส่วนเพื่อใช้เป็นลูกหาบทาส มีรายงานผู้เสียชีวิตจากรัฐบาลทหารประมาณ 5 หรือ 6 รายมีรายงานว่ากำลังเสริมของกองทัพคะฉิ่นกำลังเดินทางมา ในเขตดูทา H2 ของ kawthoolei เมืองทีโต้บนแผนที่พม่ากองกำลังที่ไม่รู้จักได้เปิดฉากยิงที่ประตูตรวจของรัฐบาลทหารใกล้กับเจดีย์คีติโยเมื่อเช้านี้ทำให้ตำรวจบาดเจ็บหลายคน ตำรวจทหารมองไม่เห็นว่าไฟมาจากไหน พวกเขาจึงยิงปืนไปในทิศทางสุ่มและฆ่าชีวิตพลเรือนไป3รายและทำให้คนอื่นๆได้รับบาดเจ็บมีผู้ได้รับบาดเจ็บ13รายที่โรงพยาบาลซึ่งบางคนเป็นตำรวจของรัฐบาลเผด็จการและคนอื่นๆเป็นพลเรือนที่ยิงโดยพวกเขาสการะแต่ไม่มีข้อมูลรายละเอียดใดๆในเขตเบตาวอยของ kawthoolei เขตทานินทารีบนแผนที่พม่า 2 TDFS ได้รับข้อมูลล่วงหน้าเกี่ยวกับการรุกคืบของรัฐบาลทหารในเมืองโบปินวันนี้และสกัดกั้นคอลัมน์การสู้รบ 45 นาทีเกิดขึ้นและมีผู้บาดเจ็บล้มตายบางส่วนแต่ยังไม่ทราบจำนวน มิซิมา เมื่อวานผู้ก่อการร้ายพยูซอ HT ถูกลอบสังหารในเมืองเยฟิอูในเขตอำเภอป่าอาน kawthoolei ตำบลป่าอันบนแผนที่พม่า ขบวนรถของรัฐบาลทหาร 6 คันที่ขับไปยังเมืองป่าอันจากมะละแหม่งได้ยิงปืนเข้าไปในชุมชนต่างๆตลอดทางวันนี้ทำให้พลเรือนบาดเจ็บบางส่วนจวบจนถึงขณะนี้อำเภอป่าอันค่อนข้างเงียบสงบและอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลทหารที่เข้มงวด ดังนั้นการกระทำที่เป็นการรุกรานโดยปราศจากการยั่วยุ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะกระตุ้นการต่อต้าน จึงแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในพื้นที่นี้ฝ่าย PDF ของรัฐมอญยกเว้นที่อยู่ในอาณาเขต kawthoolei บริเกต1ทำการโจมตี 11 ครั้งในช่วงที่ 3 ของเดือนตุลาคมและสังหารทหารของรัฐบาลทหาร 16 คนและผู้แจ้งข่าว 10 คนมาในขบวนรถซุ่มโจมตีเป้าหมายอื่นๆได้แก่ค่ายตำรวจและด่านตรวจทางถนนฝ่าย PDF ของมงต้องการเน้นว่าการมีส่วนร่วมในการปฏิวัติเพิ่มขึ้น การรณรงค์ก่อการร้ายหมู่บ้านเผือกเอิร์ธทหารได้เผาบ้านเรือนและที่เก็บธัญพืชในหมู่บ้านปุยองก้าของเมืองมิงกินในเขตสเกอิงเมื่อวานนี้จากนั้นจึงเข้าตรวจค้นหมู่บ้านคอนท่าและหมู่บ้านอุยไวที่อยู่ใกล้เคียงฆ่าปศุสัตว์และปล้นบ้านชาวบ้านพากันไปนอนในพุ่มไม้ในเมืองชะอุงทหารประมาณ100นายบุกและเริ่มเผาหมู่บ้านเมเทโฮควิงเมื่อวานนี้หลังจากโจมตีชุมชนด้วยครกและปืนขณะที่ชาวบ้านกำลังหลบหนีกองทหารลักพาตัวประกัน 15 คนเพื่อเป็นโล่มนุษย์ในเมืองเมียงของเขตมาเกลกองทหารได้เผาหมู่บ้านเวทโทอิเนเมื่อวานนี้จากนั้นไปยังชินมาดองอที่พวกเขาเผชิญหน้าด้วย PDF พวกเขาพักค้างคืนที่หมู่บ้านทอเยสอปิ่นกันในตำบลเยสาเกียว กองกำลังป้องกันประชาชน TDFS ในเขตสเกอิงฝ่าย PDF ในเมืองมิงกินดำเนินการยิงที่กองเรือของ 13 กองเรือเสบียงของรัฐบาลทหารที่นึ่งขึ้นแม่น้ำชินวายเมื่อวานนี้ทหารของรัฐบาลทหาร 5 นายบนเรือถูกสังหารโดยปืน PDF จากฝั่งโดรนทิ้งระเบิด 3 ลูกในค่ายตำรวจที่ชวีดออุงในเมืองวันวายเมื่อวานนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายและมีผู้ถูกนำส่งโรงพยาบาลอย่างน้อย 2 รายยังไม่ทราบ PDF ที่รับผิดชอบในทำนองเดียวกันในเมืองเมียงดงกองกำลังโดรนสตรี TGR ได้ทิ้งระเบิดใส่กองทหารของรัฐบาลเผด็จการที่สำนักงานเกษตรเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมและสังหาร 4 คนในนั้นชาวบ้านในเมืองชเวโบให้การต้อนรับวีรบุรุษเมื่อ 2 วันก่อนแก่นักสู้ PDF ของพวกเขาที่กลับมาจากการสู้รบในเมืองเวทเล็ตที่อยู่ใกล้เคียงในเขตมาเกวไฟ PDF มีการต่อสู้ด้วยปืนในวันนี้ที่ฐานทัพทหารในเมืองยิงการดำเนินการกำลังดำเนินอยู่ PDF จากเมืองยิงเยซาเกียวและปากกกูเข้าร่วมนอกจากนี้ในเมืองปากโคกกูกองทหารโดรนระเบิด PDF ที่กำลังเผาบ้านเรือนประชาชนเมื่อวันที่ 9 ตุลาคมผู้เสียชีวิตไม่เป็นที่รู้จักในเขตมันดาเลไฟ PDF ในเมืองมิอินชานได้ทิ้งระเบิดขบวนรถ 5 คันเมื่อ 2 วันที่แล้ววันที่ 10 ตุลาคมโดยใช้ระเบิดริมถนน 7 ลูกไฟ PDF ระเบิดรถบรรทุก 2 คันเกินกว่าจะขับได้และทำให้ทหารเสียชีวิต 9 นายกองทหารที่เหลือก็หยุดการเดินทางและเข้ายึดโรงเรียนใกล้เคียงนอกจากนี้ในมิอินชานนั้น Zero PDF กำลังพยายามระดมทุนเพื่อซื้ออาวุธต่อต้านเฮลิคอปเตอร์รัฐบาลทหารใช้เฮลิคอปเตอร์อย่างอิสระในพื้นที่ PDF เพราะรู้ว่า PDF ขาดการป้องกันตรงกันข้ามกับกองทัพชาติพันธุ์ที่รัฐบาลทหารต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นกับเฮลิคอปเตอร์ขีปนาวุธต่อต้านเฮลิคอปเตอร์ที่มีอยู่ในตลาดมืดส่วนใหญ่มาจากประเทศจีนหรือรัฐว้าในรัฐฉานของพม่า สงครามเมืองหลังจากที่รัฐบาลสามัคคีแห่งชาติได้เผยแพร่ชื่อและที่อยู่ของเจ้าหน้าที่กองทัพอากาศของรัฐบาลทหาร 15 นายที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายพลเรือน บ้านของหนึ่งในเจ้าหน้าที่เหล่านั้นก็ถูกทิ้งระเบิดในเมืองย่างกุ้งทางเหนือของนครย่างกุ้งเมื่อคืนนี้ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บแต่การระเบิดจะทำให้ทุกคนในรายชื่อและครอบครัวของพวกเขารู้สึกไม่ปลอดภัยและอาจย้ายไปยังฐานทัพทหารรัฐบาลสามัคคีแห่งชาติได้เสนอสิ่งจูงใจสำหรับบุคลากรกองทัพอากาศที่จะบกพร่องในการปฏิวัติแต่บุคลากรของกองทัพอากาศได้รับเงินเป็นจำนวนมากจากการขายน้ำมันเครื่องบินในตลาดมืดดังนั้นสิ่งจูงใจทางการเงินจึงไม่แข็งแกร่ง ขบวนการไม่เชื่อฟังพลเรือน CDM ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ขาดความรับผิดชอบมากที่สุดในการมีส่วนร่วมกับระบอบการปกครองของผู้ก่อการร้ายในเมืองเนปิดอร์ทั้งในด้านทางการทูตและในเชิงพาณิชย์ กองทัพญี่ปุ่นยังคงฝึกเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลเผด็จการหลังรัฐประหาร รัฐบาลญี่ปุ่นกำลังจัดหาเรือพลเรือนที่ใช้แล้วซึ่งรัฐบาลทหารใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางทหาร บริษัทเบียร์คิรินยังคงร่วมทุนกับพันธมิตรรัฐบาลเผด็จการมานานกว่า1 ปีก่อนที่จะยอมจำนนต่อแรงกดดันจากนานาชาติและถอนตัว ตอนนี้โตโยต้ากำลังเริ่มผลิตรถกระบะไฮลักซ์ที่ขายดีที่สุดที่เขตอุตสาหกรรมติลาวา ซึ่งจะสร้างรายได้จากภาษีและรายได้อื่นๆที่สนับสนุนความโหดร้ายของคณะรัฐบาลทหาร อาจบังเอิญที่ร้านญี่ปุ่นในเมียวดี kawthoolei ถูกโจมตีด้วยปืนและระเบิดเมื่อคืนนี้ ผู้สร้างภาพยนตร์สารคดีชาวญี่ปุ่นรายหนึ่งซึ่งถูกทหารลักพาตัวไปเพิ่งได้รับโทษจำคุก 10 ปีฐานปกปิดการประท้วงเพื่อประชาธิปไตยมาร์คแอนด์สเปนเซอร์ร้านขายเสื้อผ้าในอังกฤษจะยุติการผลิตเสื้อผ้าในพม่าภายใน 6 เดือนอันเนื่องมาจากการละเมิดสิทธิมนุษยชนทำไม M และ S ยังคงทำธุรกิจและสนับสนุนรัฐบาลทหารมานานกว่า 2 ปีหลังจากรัฐประหารไม่ได้อธิบาย